OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้ไม่เทียบค่าพลัง Ronald Araújo นะ ถ้าเป็น Show Time ชุดนี้เนี่ย ก็จะมีแค่อาราโคคนเดียวที่เทียบค่าพลังได้ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยรูดิเกอร์เนี่ยดีสุดอยู่แล้วว่าเป็น Show Time เวอร์ชันแรกดีสุดอยู่แล้วนะอลิสเตอร์ก็ดีสุดเพราะว่าเป็น Show Time เวอร์ชันแรกแต่อาราโคเนี่ยมี Big Time ด้วย Show Time ด้วยรวมๆก็ 3 เวอร์ชันต้องเอาแล้วแหละ แต่ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบ็คขวาด้วย แต่เป็นแบ็คเกมรับนะน่าสนใจอาราโคตัวล่าสุดเวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันนี้นะมี skill เทพนะครับผม มี skill เทพไหมเหมือนจะมีนะเหมือนจะมีนะ ตัวล่าสุดเนี่ยมี skill Aerial Force นะ skill สกัดลูกโหม่งนะสกัดลูกเรียกว่า bullet นะสกัดลูกโหม่งนะเป็น skill ที่เป็น skill เกมรับมาแหละนะครับผมเป็นสกัดลูกโหม่งอ่ะ <laughs> เรียกอะไรดีวะผมบอกไม่ถูกว่ะนะสกัดพวกที่เป็น bullet อ่ะนะครับผมโอเคนะสกัดสายโหม่งง่ายๆสกัดสายโหม่งนะถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่นเหรอเวอร์ชันอื่นเหรอมันเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวที่เป็นตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกันเบลตันลงทีมล่าสุด 102 ติด boost 103 104 ได้น่าจะใส่ได้ 104 นะถ้าดูโอ้โห ดีกว่าทุกอย่างเลยว่ะ ตัวเก่าสู้ไม่ได้ว่ะ ตัวเก่าสู้ไม่ได้เลยอ่ะใครได้ใช้เราโคอยู่นะ ตัวใหม่คือทางเลือกเลยว่ะ ตัวเก่าสู้ไม่ได้นะและตัวล่าสุดมี skill เทพ skill โหม่งเทพโหม่งแบบโหม่งเกมรับนะไม่ใช่โหม่งเกมรุกโหม่งเกมรับนะAerial Force กับ stat โอเคเลยว่ะ ดีกว่าตัวเก่า แบบ 100% เลยตัวเก่าไม่มีทิฏฐิเลยนะแต่มันจะมีเวอร์ชันหนึ่ง <laughs> ตัว Big Time เป็นแบ็คที่เน้นเกมรับ แต่ยืนหลังได้เหมือนกันนะยืนหลังได้เหมือนกัน ไม่มี skill เทพเอาง่ายยืนตำแหน่งเดียวกันได้นะยืนตำแหน่งแต่ตัวแบ็คเนี่ยรู้สึกว่าจะเร็วกว่าไหมนะแล้วติด boost เหมือนกัน 103 ตัวแบ็คไม่มี boost เสริม แต่ตัวล่าสุดมี boost เสริม ผมว่า ตามตำแหน่งว่ะ แต่ตัวเก่า stat โหดจังวะ ตัวเก่า stat โหดนะ ไปทางเกมรุกประมาณนั้นอะนะเป็นแบ็คเกมรับ แต่ถ้าเรื่องความแน่นจริงๆเนี่ยล่าสุดแน่นกว่า แน่นกว่า นะฮะ ดีคนละแบบเลยว่ะ ดีคนละแบบเลยว่ะ นะนี่ดีคนละแบบ ถ้าเป็นกองหลัง CB เนี่ย ล่าสุดคือดีสุดแหละ แต่ถ้าเป็นแบ็คขวา ตัวเก่าก็ถือว่าดีสุดเหมือนกันอะไม่แพ้อะดีสุดเหมือนกันอะนะเกมรุกครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ตัวเก่าดีมากบวก10ขึ้นอะ โอ้โหบวก10ขึ้นจริงๆอะนะความโค้งเงี้ยบวก17เงี้ยแต่ถ้าเรื่องเกมรับเนี่ยล่าสุดก็บวก10เหมือนกันนะเกมรับบวก14 engagement บวก4 tackling บวก13 aggression บวก18คือ ก็สุดอะผมว่า ถ้าดูเกมรับจริงๆเนี่ยตัวล่าสุดนี่สุดกว่าไม่รวม boost เสริม นะฮะแต่เกมรับตัวเก่าเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นแบ็คด้วยแหละไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันก็จะไปเน้นความเร็วเนี่ยเยอะมาก นะพลังการยิงบวก5ความเร็วบวก11 speed ต้นบวก13อย่างเงี้ย balance บวก7 stamina บวก18โอ้โหเหี้ย นะฮะ ตามตำแหน่ง แทนกันไม่ได้จริงๆนะครับผมตามตำแหน่งเลยแทนกันไม่ได้จริงๆจะเอาตัวล่าสุดไปยืนแบ็ค ยืนได้แต่ไม่ work นะเอาตัวเก่ามายืน CB ยืนได้แต่ก็ไม่ work เหมือนกันคือ สองเวอร์ชันนี้คือตามตำแหน่งว่ะดีทั้งคู่ของตำแหน่งของตัวเองอะนะตัวเก่าก็แบ็คขวาไปตัวล่าสุดก็กองหลังไปก็โหดีทั้งคู่ว่ะ ดีทั้งคู่ว่ะดีทั้งคู่ดีทั้งคู่ นะโอเค นะถามว่าสองเวอร์ชันนี้ใครดีกว่า ก็พอกันนะเอาจริงมันพอๆกันอะแค่มันคนละตำแหน่งเฉยๆนะดีทั้งคู่นะส่วนตัวล่าสุดเนี่ยมี skill เทพนะมี skill Aerial Force สกัดลูกโหม่งได้ดีๆเลยมี boost เสริมก็ค่อนข้างเจ๋มนะถือว่าน่าเปิดพอสมควรสำหรับตัวล่าสุดนะสำหรับอาราโคนะ โอเค overall รวมเนี่ย ก็อาจจะ104แหละอาจจะ104แหละนะอาจจะ104ส่วนรูดิเกอร์เนี่ยอาจจะ105นะรูดิเกอร์อาจจะ105พวกนี้อาจจะ104อลิสเตอร์อย่างเงี้ยอลิสเตอร์กับอาราโคอาจจะ104รูดิเกอร์อาจจะ105หรือเปล่า นะครับผมถึงไหมล่ะ <laughs> ถึงไหมล่ะแต่รูดิเกอร์ก็ไข่โป้งกันนะ บักกันนั้น โอเค ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะรูดิเกอร์มี Fortress นะอลิสเตอร์มี Visionary Pass นะอาราโคน่าสนใจตรง Aerial Force นี่แหละนะแล้วอาทิตย์นี้เนี่ยสายฟรีมีเปิดริมเส้น สายฟรีมีเปิดริมเส้นเทพๆแล้วกับตัวเก่านุนเยสที่มีหม่งเทพอาราโคน่าจะตอบโจทย์เหมือนกันนะเอาจริงก็ถือว่าเป็นแพ็คที่น่าเปิดเหมือนกันนะแพ็คเนี้ยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังอาราโคล่าสุดคือดีสุดในตำแหน่งสุดกรเป็นแบ็คขวานะเทียบไม่ได้อยู่แล้วนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.